สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูต่ายทุกคนนะคะ วันนี้นะคะตามที่สัญญากันไว้ว่าครูต่ายจะหาข้อสอบ o-net นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยมาพูดกันนะคะ หน้าจอนักเรียนที่กำลังดูอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะคะ เป็นข้อสอบ o-net นะ วันนี้เนี่ยเราจะดูข้อสอบ o-net กันสัก สี่ห้า ข้อเนาะ แล้วก็ถอดคำประพันธ์ในบทที่เหลืออยู่ให้จบเรื่องกันไปเลยเนาะ เราจะได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำประพันธ์ของเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นางยักษ์จะได้รับผลกรรมอะไรยังไงไหมนะคะ หรือว่าฤาษีจะทำยังไงนะคะ ถึงจะกันนางยักษ์ออกไปจากพระอภัยมณีได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แต่ก่อนอื่นเลย เรามาดูตัวอย่างข้อสอบข้อนี้ก่อนนะคะ ข้อสอบข้อนี้เนี่ยคุณครูเฉลยมาให้แล้ว แต่ข้อต่อไปเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันทำนะ อ่ะ เปลี่ยนสีก่อนนะคะ อ้าว ข้อสอบข้อนี้ถามว่าข้อใดมีลีลาต่างจากข้ออื่น คำว่าลีลาต่างจากข้ออื่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าในสี่ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้เนี่ย สามข้อเนี่ยมันจะมีความเหมือนกันนะคะ และมีเพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่งที่มันต่างจากพวกไปเลยนะคะ ต่างจากพวกไปเลย วิธีการทำข้อสอบประเภทนี้นะคะ เราต้องหา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ ข้อที่มีความคล้ายคลึงกันให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยๆตัดกันไปทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว จนเหลือข้อที่เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะคะ สิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธาวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคน ข้อนี้เนี่ยนะคะ มาจากวรรณคดีที่สุนทรภู่เขาแต่งนะ อ่า นิราศภูเขาทองใช่ไหมคะ เขาเปรียบเทียบว่า เอ่อ พระมหากษัตริย์เนี่ยถ้าเกิด สิ้นพระมหากษัตริย์ไปแล้วเนี่ยนะคะ คือสิ้นแผ่นดินใช่ไหม กลิ่นน้ำหอมนะคะ คำว่าสุคนธาก็หมายถึงน้ำหอมเนี่ยนะคะ มันก็จางหายไปนะคะ วาสนาของตนเองเนี่ยก็เปรียบได้กับกลิ่นน้ำหอมนี่แหละที่ก็คือวาสนาก็จะหมดไป อารมณ์มันก็จะเหมือนกับ เอ่อ การน้อย น้อยใจตัดพ้อต่อว่าแบบอารมณ์ไม่ถึงต่อว่านะ เป็นการแบบน้อยใจในวาสนาตัวเองนะคะ ก็คือการตัดพ้อใช่ไหม อันเนี้ยเราได้แล้วคือตัดพ้อนะคะ ส่วนข้อสองกับข้อสามเดี๋ยวเรามาดูกัน ทวินทุกขวบค่ำเช้าหยุดได้ฉันใด ทวินแปลว่าคิดถึงนะคะ เราเจอคำว่าทวินสองอันนะ คิดถึง คิดถึงตลอดเวลาเลยทั้งเช้าและค่ำ หยุดได้ฉันใด หยุดไม่ได้เลย ถูกไหม คิดถึงตลอดเวลา หยุดไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้เลยนะคะ จำทุกข์จำทเวศว้างสวาทว่าหวั่นทวิน มีความทุกข์นะคะ อยู่อ้างว้าง คิดถึงคนรัก นักเรียนเห็นไหมคะว่าสองข้อเนี้ย มันมีความคล้ายคลึงกัน มันมีความเหมือนกันอยู่ เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ทำไมคะ สองข้อนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะว่าข้อสอบถามว่าต่างจากข้ออื่นใช่ไหมสองข้อนี้มันมันไม่ต่างมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยตอนนี้เหลือตัวเลขสองข้อคือข้อหนึ่งกับข้อสี่ถูกไหมคะ เหลือข้อหนึ่งกับข้อสี่อ่าเรามาดูกันข้อหนึ่งกับข้อสี่ เสียแรงหวังตั้งจิตไม่บิดเบือนมาแชร์เชือนเสียไม่รับให้อับอายข้อนี้มันเป็นการแสดงอารมณ์ที่โศกเศร้านะคะมันไม่ได้การไม่ใช่การตัดพ้อนะคะ มันมันคือ เราตั้งความหวังไว้แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงไปนะคะจนทำให้เขาเนี่ย เกิดความอับอายเพราะฉะนั้นถ้าจะตอบนะคะเราจะตอบข้อไหนระหว่างข้อหนึ่ง กับข้อสี่ก็ต้องตอบข้อสี่อยู่แล้วเพราะว่าข้อหนึ่งมันคือการตัดพ้อนะตัดพ้อมันดูเบาๆส่วนข้อสองข้อสามเนี่ยมันก็เบาเหมือนข้อหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่การว่านะคะถึงขั้นแบบอับอายขายหน้าอะไรประมาณนี้ข้อที่แตกต่างที่สุดก็น่าจะเป็นข้อที่ สี่นั่นเองนะคะอันนี้คือครูเฉลยให้แล้วนะต่อไปให้นักเรียนลองทำกันบ้าง ข้อนี้นักเรียนจะตอบข้อไหนดีคะอ่ะลองทำดู ทำได้ไหมคะ เสียแรงรักหนักหนาอุตส่าห์ถนอม สู้อดออมสารพัดไม่ขัดขืนช่างกะไรใจจืดไม่ยืดยืนนางสะอื้นอ้าปากจนรากเรอ เสียแรงที่ อุตส่าห์ ถนอม นะคะ ยอมทุกอย่าง ทำไมหมดรักเร็วขนาดนี้ ร้องไห้สะอึกสะอื้น นักเรียนคิดว่าคำประพันธ์อันเนี้ย มีน้ำเสียงอย่างไรถ้ามีคนมาพูดกับเราว่า เสียแรงนะที่รักมาก นะคะทำไมไม่รัก ฉันให้ทำไมความรักของเธอมันหมดเร็วขนาดนี้แล้วก็ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นมันคือการว่ากล่าวหรือเปล่า มันคือการเหนื่อยหน่ายหรือเปล่านะคะผู้พูดเนี่ยน่าจะเป็น นางผีเสื้อสมุทรใช่ไหม ผู้พูดน่าจะเป็นนางผีเสื้อสมุทรแล้วนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเบื่อพระอภัยไหม เบื่อไหมถ้าเบื่อเขาจะไปตามไหม ไม่ตามอีกแล้วเพราะเพราะฉะนั้นเหนื่อยหน่ายตัดทิ้งได้เลย เอ่อ ประชดประชัน ถามว่านางประชดหรือเปล่า เสียแรงที่ฉันรักเธอมากเลย ทำไมเธอไม่รักฉันให้ยาวนานกว่านี้ มีอันไหนประชดปะ มีไหนว่าไหม ไม่มีเลย มีอะไรว่าไหม ก็ไม่มีเลย ถูกไหม เพราะฉะนั้นจึงเป็นการตัดพ้อ ตัดพ้อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน มันเป็นการตัดพ้อนะคะของนางผีเสื้อสมุทรที่กำลังตัดพ้อพระอภัยมณีด้วยอารมณ์ที่อะไรคะ น้อยใจนะ ว่าทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่รักฉัน อะไรประมาณนี้ ตอบได้ไหม ต่อไปนะคะ ข้อต่อไปอ่ะลองทำดูครูให้เวลาตอบได้ไหมเอ่ยอ่ะ ข้อใดแสดงอารมณ์รุนแรงและให้ภาพสยดสยองมากที่สุดค่ะ ลงกลิ้งเกลือกเสือกกายร้องไห้โร่อ่ะ ล้มลงไปร้องไห้ เสียงโฮโฮดังก้องห้องห้องคูหา ลงไปร้องไห้โฮ จนเสียงดังลั่นถ้ำนะคะ ก็จะเขียนคำว่าถ้ำไม่เห็นผัวคว้าไปได้แต่ปลา ควักลูกตาสูบเลือดด้วยเดือดดาลนะคะ ดูนะคะว่ามองไม่เห็นใครเลยนะคะ หยิบได้แต่ปลา พอจับปลาได้ทำไงคะ ควักลูกตา ทำการควักลูกตา ดูดเลือดนะคะ ด้วยความเดือดดาลคือความโกรธนักเรียนลองนึกภาพตามนะ นางผีเสื้อเหลือโกรธโลดทะลึ่ง โตดังหนึ่ง ยุ ยุคุณทะขุนใสนะคะ ก็คือโกรธ มีอารมณ์โกรธมากมายนะคะ เรียกลูกสาวคราวนี้พ่อจะมรณา เจ้าช่วยพาภูวนัยไปให้พ้น อันไหนที่เห็นภาพน่าสยดสยองมากที่สุดลูก อันนี้หนูน่าจะตอบได้นะ ข้อไหนคะ ข้อนี้ใช่ไหม เพราะอะไรคะ เพราะมีการควักลูกตาดูดเลือดนะคะ มาเห็นภาพสยดสยองมากๆจริงๆนะคะ อ่า เห็นไหมตอบข้อที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ มันเห็นภาพความรุนแรงที่นางยักษ์โกรธพุ่งพล่านนะคะ แล้วก็เอ่อภาพที่นางยักษ์นะคะ ควักลูกตาสูบเลือดปลานะคะ ซึ่งกวีได้บรรยายไว้อย่างน่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ ต่อไป ข้อนี้ดูสิคะว่าจะตอบอะไร ข้อใดแสดงวาทศิลป์ในการพูดของสินสมุทรนะคะ วาทศิลป์คืออะไรก็คือการพูดจาหวานล้อมนะคะ การพูดจาโน้มน้าวนะคะ ให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกคล้อยตามนั่นเองค่ะ ข้อหนึ่งแล้วร้องถามตามประสาเป็นทารก นี่สัตว์บกหรือสัตว์น้ำดำหนักหนา ข้อสองลูกขอลาฝ่าธุลีสักปีเดียวไปท่องเที่ยวหาประเทศเขตนคร ข้อสามสินสมุทรผุดออกนอกรักแร้แล้วล่อแม่ตบหัดผัดผางผาง ข้อสี่สินสมุทรมิได้กลัวกับหัวร่อลูกไม่ขอจากพระองค์อย่าสงสัย ตอบ ข้อ เดี๋ยวเราลองมาตัดกันดีกว่า ตัดทีละข้อ ข้อใดแสดงวาทศิลป์ในการพูดแสดงว่าในสี่ข้อนี้ต้องเกี่ยวข้องกับการพูดใช่ไหม ข้อนี้ลูกร้องถามคือสินสมุทรถาม ว่านี่เป็นตัวอะไรอ่ะ เป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ แสดงวาทศิลป์ไหมอ่ะ อ่ะ ข้อสอง ลูกขอลาฝ่าธุลีสักปีเดียว ลูกเนี่ยขอลาแม่ไปหนึ่งปี ไปท่องเที่ยวหาประเทศเขตนคร ไปเที่ยวก่อนนะ ปีเดียว ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาประมาณนี้นะคะ ข้อสามสินสมุทรผุดออกนอกรักแร้เที่ยวล่อแม่ตบหัดผัดผังผัง ข้อนี้มีการพูดไหม คือหลุดออกช่องจักแร้นะคะ แล้วก็ล่อแม่ไปอีกทางหนึ่ง มีการพูดไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งได้เลย ส่วนข้อสี่สินสมุทรมิได้กล่าวกับหัวร่อลูกไม่ขอจากพระองค์อย่าสงสัยอ่ะนักเรียนลองคิดสิคะว่าตอบข้อไหน เอาละค่ะ ตอบข้อไหนคะ สินสมุทรไม่ได้กลัวอะไรเลย หัวเราะ หัวเราะออกมา ลูกไม่ไปไหนหรอก ตอบข้อไหนอ่ะ ข้อหนึ่งมันไม่แสดง มันไม่ได้แสดงคำถามอะไรอยู่แล้ว มันไม่ใช่ เอ่อ พูดผิดค่ะ มันไม่ได้แสดงการพูดโน้มน้าว การพูดหวานล้อมอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันเป็นการถามภาษาเด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนี้ตัดออกได้เลย เหลือข้อสองข้อสี่ ข้อสองบอกว่าไปปีเดียวนะ ไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมา ข้อสี่บอกว่าสินสมุทรไม่กลัวหรอก หัวเราะด้วย ลูกไม่ขอจากพระองค์อย่าสงสัย ลูกไม่ไปไหนหรอกอย่าสงสัย ข้อไหนแสดงการหว่านล้อมลูก ตอบข้อ ที่ สองค่ะ ข้อที่สอง เพราะว่าเป็นการหว่านล้อมว่าไม่ต้องกลัวนะ ไปปีเดียวไปเที่ยวก่อนเดี๋ยวกลับมานะคะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยนะคะ ไม่ได้หว่านล้อมอะไรนะคะ เพียงแค่บอกว่า ไม่ไปไหนหรอกจะอยู่อยู่ที่นี่นะคะ แต่ยังไม่แสดงถึงการหว่านล้อมนะคะ อ่า ต่อมา ข้อสอบหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถอดคำประพันธ์กันบ้างนะคะ อสุรีผีเสื้อเหลือจะอด นางผีเสื้อสมุทรนะคะ โกรธมาก แค้นโอรสราวกับไฟไหม้มังสานะคะ โกรธใคร โกรธลูกชายตัวเองนะคะ มังสาคือเนื้อหนังนะคะ รูปร่างแบบไฟไหม้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ช่างหลอกหลอนผ่อนผันจำนันจา แม้นจะว่าโดยดีเห็นมิฟังนะคะ ลูกตัวเองเนี่ยมันหลอกตัวเองนะคะ จะจับไว้ให้พาไปหาพ่อ แล้วหักคอเสียให้ตายเมื่อภายหลัง ตัวท่อนนี้นะคะ นางบอกว่าถ้านางจับลูกได้เนี่ยนะคะ จะให้ลูกเนี่ยพาไปหาพระพระอภัยมณีนะคะ แล้วก็จะหักคอลูกชายตัวเองให้ตายไปเลย โกรธมากนะคะ โกรธตวาดพาเสียงสำเนียงดังน้อยหรือยังโยกเยกเดเกเรนะคะ ตวาดลูกตัวเองไปนะคะ ว่าลูกตัวเองไปนะคะ ว่าเป็นเด็กเกเร ช่างว่ากล่าวราวกับกูไม่รู้เท่า มาพูดเอาเปรียบผู้ใหญ่ทำไพ่เผนะคะ คือ ทำเหมือนข้าเนี่ยรู้ไม่ทันลูกของข้านะคะ เอาบิดอนซ่อนไว้ในทะเล ทำโวเวว่ากล่าวให้ยาวความนะคะ เอาพ่อไปซ่อนในทะเลแล้วก็มาพูดจาแบบ ให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ท้วงเว ท้วงเวลาไว้ เอ่อ เพื่อถ่วงเวลาไว้ประมาณนี้นะคะ ยิ่งปลอบโยนโอนอ่อนยิ่งหลอกหลอนหลอกแม้นไม่บอกโดยดีจะตีถาม ยิ่งพูดดีด้วยนะคะ ก็ยิ่งพูดไปอีกอย่างหนึ่งหลอกล่อไปอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่บอกเนี่ยจะตีแล้วนะ พางผลพางโผผลจนโจมเสียงโครมคราม เข้าไล่ตามคุกคลีตีไปพลาง ก็คือวิ่งไล่ตามลูกตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ สินสมุทรผุดออกนอกรักแร้ แล้วล่อแม่ตบหัดผัดผางผางนะคะ สินสมุทรก็หลุดออกนอกรักแร้แม่นะคะ คือตอนนี้แม่แปลงร่างเป็นยักษ์ใช่ไหม ก็วิ่งหนีแม่ไปนะคะ แกล้งหลบลี้หนีวนไปต้นทางหมายให้ห่างบิดาได้คลาคลาย ก็คือหนีย้อนกลับไปทางต้นทางเพื่อให้แม่เนี่ยตามพ่อได้ช้าที่สุดนะคะ นางผีเสื้อเหลือแค้นแสนสาหัส แต่ฉวยพัดพลังคลื่นลื่นไถล อุตลุดผุดดำปล้ำกันไปเหมือนเล่นไล่ตามละเมาะทุกเกาะเกียนก็คือแม่ลูกวิ่งไล่กันประมาณนี้นะคะ ถึงเขาใหญ่ในน้ำถึงเขาใหญ่ในน้ำง้ำชะเงื่อม พระหลบเลื่อมเลี้ยวลัดฉวัดเฉวียน เข้าหาดทรายชายตื้นขึ้นบนเตียน เที่ยววิ่งเวียนวนรอบขอบคีรี แปลว่าเขานะคะ ก็คือหนีลงน้ำบ้างขึ้นเขาบ้างนะคะ เห็นมารดาล้าลับแล้วยับยั้ง แกล้งถอยหลังลงน้ำแล้วดำหนีนะคะ ก็ใช้กุศโลบายเดินถอยหลังนะคะ แม่จะได้คิดว่าตัวเองเนี่ยนะคะ ขึ้นไปบนภูเขานะคะ แต่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยถอยหลังนะคะ ถอยหลังลงจากภูเขาแล้วลงน้ำแม่จะได้หาไม่เจอมัวจะไปหาบนภูเขาอยู่นะคะ แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของสินสมุทรเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาพอสินสมุทรหนีแม่ล่อแม่อยู่ใช่ไหมคะหลอกหลอกล่อแม่อยู่นะว่าเอ่อให้ให้หาตัวเองไม่เจอนะคะ เพื่อที่จะพระอภัยมณีเนี่ยจะได้หนีไปได้ไกลๆประมาณนี้นะคะ เมื่อแอบซ่อนตัวแม่ได้เสร็จแล้วเนี่ยถอยหลังลงทะเลเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ให้แม่คิดว่าตัวเองมัวแต่อยู่บนภูเขาเนี่ยนะคะ ก็ลงทะเลใช่ไหมแล้วก็ออกไปตามหาพ่อตัวเองนะคะแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะ ให้พ่อตัวเองฟังนะคะ ให้พ่อตัวเองเนี่ยรู้สึกคลายใจได้นะคะ ว่าเออตัวเองเนี่ยหลอกล่อแม่มาได้แล้วนะคะ พอเห็นเงาเขาขวางอยู่กลางน้ำพิลึกล้ำกว่าคีรีที่ไหนๆจึงถามนางเงือกน้อยกอยหรือไทยเกาะอะไรแก้วตาตรงหน้าเราก็คือเมื่อหลอกล่อแม่เสร็จก็หนีไปกับพ่อนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีนางเงือก มีพระอภัย มีสินสมุทรนะคะ หนีไปเรื่อยๆ แล้วก็เห็นเงาข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าเงาอะไรนะคะ เขาอะไรกันได้อยู่ข้างหน้านะคะ นางเงือกก็เลยตอบไปว่า มันคือเกาะแก้วพิสดารนะคะ พระฟังนางสั่งโศกค่อยบรรเทาก็รู้สึกคลายทุกโศกขึ้นมาเลยนะคะ จึงบอกไปว่าเราเห็นจะรอดไม่วอดวายครั้งนี้เรารอดแน่นอนนะคะ แล้วพิษพิษคำนี้แปลว่ามองหรือดูนะคะ มองไปที่ภูผาศิลาเลื่อมนะคะ ภูผาก็แปลว่าภูเขานะคะ ศิลาก็แปลว่าหิน มองไปที่เขาหินอันนี้นะคะ มองไปแล้วก็เห็นน้ำวนนะคะ เห็นหลังคาศาลานะคะ เห็นเสาที่มีหงส์นะคะ ผูกไว้ที่ปลายธง ปลายปลายยอดเสานะคะ โบกพลิ้วปลิวไสวอยู่นะคะ ก็ชี้ไปบอกสินสมุทรว่าโน่นแน่กุดมุงกระเบื้องเหลืองสลับโน่นในมีกุดด้วยนะคะ กุดก็น่าจะเป็นที่อยู่ของพระฤาษีนะคะ พระหนอนพระพระหน่อน้อยค่อยเรียงเคียงคำนับ หมายประทับที่เสาหงส์ตรงเข้ามา ก็เลยตรงไปที่เกาะแก้วพิสดารกันนะคะ ต่อมานะคะ ฝ่ายโยคีที่อยู่บนภูเขาก็คือพระเจ้าตาเนาะฤาษีนะคะ ที่อยู่บนภูเขาที่ ที่เกาะแก้วพิสดารนะคะ กับคนเหล่าเหลือตายหลายภาษาก็คือ เขาเนี่ยมันอยู่กลางทะเลใช่ไหมคะ แล้วก็นานๆทีเนี่ยก็จะมีคนแล่นเรือผ่านมา หากมีใครเรือล่มเรือแตกหรือว่าเรือจมเรืออับปางอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาอาศัยอยู่ที่เขานี้ เขาก็เลยเรียกว่า เอ่อ เหลือตายก็คือรอดตายนะคะ ซึ่งเป็นคนเนี่ยหลายภาษาคือหลายหลายชนชาติหลายประเทศเนี่ยมาอยู่ที่เขานี้นะคะ มีทั้งคนจีนนะคะ คนพราหมณ์ คนแขก คนไทย คนชวานะคะ คนวิลันดา ซึ่งคนวิลันดานะคะ หมายถึงใคร หมายถึงชาวดัตช์นะคะ ของ เอ่อ หมายถึงชาวดัตช์นะคะ แล้วก็ชาวฮอลันดาค่ะ ซึ่งเป็นชนชาติหนึ่งนะคะ ของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ หรือว่าประเทศฮอลแลนด์ที่เราเรียกกันในปัจจุบันนี้นะคะ อ่า คนหลายเชื้อชาติเนี่ยอยู่บนภูเขานี้ใช่ไหมคะ อยู่บนเกาะแก้วพิสดารนี้นะคะ อยู่เป็นร้อยๆคนเลยนะคะ คอยปรนนิบัติ ปรนนิบัติใคร ปรนนิบัติโยคีนะคะ ปรนนิบัติโยคีคนนี้อยู่บนภูเขานะคะ บางคนมีหน้าที่ต้มน้ำ มีหน้าที่เก็บผลไม้นะคะ มาให้โยคีฉันก็คือรับประทานนั่นเองนะคะ บางคนก็มีหน้าที่ในการนวดนะคะ มีหน้าที่ในการปรนนิบัตินั่งพัด เอ่อ พัดวีก็คือพัดให้ ให้ลมเย็นๆให้ฤาษีอยู่อย่างสุขสบายนะคะ พระระหว่างนั้นเนี่ยพระโยคีก็ นั่งนะคะ นั่งเขาเรียกว่าอะไรคะ จับยามนะคะ ตามตำรานะคะ แล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายภาคหน้านะคะ อ่า มีข้อสอบมาฝากอีกหนึ่งข้อแล้วนะคะ ข้อสอบข้อนี้ถามว่า ข้อใดแสดงความรักความผูกพันในบทบาทที่ต่างกับข้ออื่น ข้อนี้น่าสนใจ เรามาดูกันพร้อมๆกันเลยเนาะ นิจจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่นทุกวันคืนค่ำเช้าไม่เศร้าหมองนะคะ ข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นคู่ชื่น คำนี้น่าจะเป็นสามีภรรยาเนาะ นึกตัวไปใจ ขอโทษนะคะ ถึงตัวไปใจลูกยังผูกคิด พอปลดปิดเรื่องธุระจะมาหา คำว่าใจลูกก็น่าจะเป็นแม่ลูกนะ ความผูกพันระหว่างแม่ลูกอะลูกอะ ให้ห่วงหลังกังวลด้วยชนนี ชนนีแปลว่าแม่ เจ้าโศกีกราบก้มบังคมครรภ์ อย่าสงสัยใจจริงทุกสิ่งอัน ไม่รำพันพูดลวงเจ้าดวงใจ คำว่าเจ้าดวงใจคำนี้นะคะ แปลว่า ลูกค่ะ มักจะใช้เปรียบเทียบว่าลูกคือดวงใจของพ่อแม่ใช่ไหมคะ ข้อสอบถามว่าข้อใดต่างจากข้ออื่น ข้อสองหมายถึงลูก ข้อสี่หมายถึงลูก เพราะฉะนั้นสองข้อนี้ตัดทิ้ง อ่ะ เหลือข้อหนึ่งกับข้อสาม ให้ห่วงหลังกังวลด้วยชนนี ห่วงแม่ เจ้าโศกีก้มกราบบังคมครรภ์ ห่วงแม่แล้วเจ้า เจ้าคนนี้น่าจะเป็นใคร ฉันห่วงแม่ และฉันก็ก้มลงกราบ น่าจะเป็นใครคะ ก็คือลูกของแม่นั่นเอง ใช่ไหม ซึ่งถ้าลูก ลูก ลูก สามข้อนี้ต้องเหมือนกัน ข้อที่ต่างกันก็คือข้อที่สี่เหรอ ข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะข้อที่หนึ่งเป็นความรักระหว่างสามีภรรยา แต่ข้อสอง สาม สี่ เป็นความรักระหว่างแม่กับลูกนั่นเองเนาะ เอาล่ะ มาถอดคำประพันธ์ต่อไปนะคะ พอพระอภัยมณีเดินทางมาจะถึง เอ่อ เกาะแก้วพิสดารแล้วเกิดอะไรต่อ ผีเสื้อน้ำ ผีเสื้อน้ำ ผีเสื้อน้ำนะคะ อ้อนวอนนะคะ อ้อนวอนด้วยคำพูดที่อ่อนหวานเลย ไม่โปรดปรานอนุกูลเลยทูลหัว คือตอนนี้พระอภัยมณีขึ้นไปบนเกาะแก้วพิสดารแล้วนะคะ นางผีเสื้อก็อ้อนวอนว่า ถ้าทิ้งไว้ไหนน้องจะครองตัว ทั้งจากผัวจากบุตรสุดอาลัย ทิ้งน้องไปน้องจะอยู่ยังไงนะคะ เพราะว่าทั้งผัวทั้งลูกจากไปหมดเลย คิดถึงมากๆแน่ๆเลย มิขออยู่สู้ตายวายชีวิต ไม่เห็นจิตน้องรักจะตักใสนะคะ ตักใสก็แปลว่าตายนะ อะไร สุดอะไรก็คือเสียใจเนาะ น้องไม่ขออยู่น้องขอตายดีกว่า เชิญพระองค์ลงมาชลาลัย เมียจะให้มนเวทวิเศษครัน บอกว่าให้ลงจากเขามานะ เมียจะให้คาถาอาคมของน้องนะคะ แล้วเรียก เอ่อ แล้วร้องเรียกลูกยามาด้วยพ่อ แม่จะขออำลาเจ้าอาสัน แล้วก็ตะโกนเรียกนะคะ ลูกนะคะ ก็คือสินสมุทรนะคะ ให้มากับพ่อเลย เพราะแม่จะอาสันก็คือลาตายไปแล้ว ตักใสกับอาสันความหมายเดียวกันก็คือตายนะคะ อย่าสงสัยใจจริงทุกสิ่งอันไม่รำพันพูดลวงเจ้าดวงใจ แม่ไม่หลอกหรอกลูกนะคะ เจ้าดวงใจก็คือลูกนั่นเองที่เราเจอไปข้อเมื่อกี้นี้นะคะ สินสมุทรสงแสน <laughs> สินสมุทรสุดแสนสงสารแม่ชำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลจึงกราบการมารดาแล้วว่าไปจะเข้าใกล้ทูลหัวลูกกลัวนัก อันนี้คือเป็นบทที่หลายๆคนชอบท่องเนาะ สินสมุทรสงสารแม่มาก แต่ไม่กล้าเข้าไปนะคะ ร้องไห้ กราบแม่แล้วก็บอกว่า ลูกกลัวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ตีข้าน้อยไปหรือ ระบมมือเหมือนกระดูกลูกจะหัก ตี ตีหนูเนี่ยนะคะ จนกระดูกหนูเนี่ยจะหักอยู่แล้วที่หนูพาพ่อหนีนะคะ ซึ่งรักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก มิใช่จากลืมคุณกรุณา ลูกรู้นะว่าแม่รักลูกอะ ลูกไม่เคยลืมบุญคุณของแม่เลย ถึงตัวไปใจลูกยังผูกคิด พอปลดปิดเรื่องธุระจะมาหา ถึงลูกไปครั้งนี้นะคะ แต่ลูกยังคิดถึงแม่นะ ถ้าเกิดลูกหมดธุระแล้วเนี่ย ลูกจะกลับมาหา อย่ากิ้วโกรธโปรดปรานเถิดมารดา ไปใส่ยาอยู่ในถ้ำให้สำราญ แม่กลับไปอยู่ในถ้ำให้มีความสุขเถอะนะคะ เดี๋ยว เอ่อ แม่อย่าโกรธไปเลย ลูกไปธุระก่อน เดี๋ยวลูกกลับมาหานะคะ อันนี้ก็แสดงถึง วาทศิลป์ของสินสมุทรได้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะ เออ เป็นคนที่มีทักษะในการพูดจาหวานล้อมนะคะ แต่นางยักษ์ยอมไหม ไม่ยอมนะคะ และแถมมาชี้หน้าว่า เอ่อ พระโยคีก็คือมายุ่งในการขัดขวาง ตัวเองไม่ให้อยู่กับสามีอยู่กับลูกด้วยนะคะ จนทำให้พระโยคีเนี่ยโกรธแล้วก็ชี้หน้าว่านางยักษ์ไปนะคะว่า เอ่อ ว่า มัวแต่มา ห่วงผัวตัวเองนะคะ ตัวเองระวังที่จะตกนรกนะ นางยักษ์ <laughs> ครูแปลไปเลยเนาะ นางยักษ์เนี่ยนะคะ หน้าตาก็ไม่ดีนะคะ พูดก็ไม่เพราะนะคะ นมสองข้างเนี่ยนะคะ มันใหญ่โต ห้อยดูตรงเตงจน ผัวของเองเนี่ยไม่อยากที่จะดูแล้ว นี่คือคำด่าของพระโยคีที่ด่านางผีเสื้อสมุทรนะ ผัวของมึงเนี่ยถึงหนีมาอยู่กับกูไงนะคะ กูเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยนะคะ และมาว่ากูเนี่ยทำผิดในการกีดกันผัวมึงกับมึงอีกนะคะ พระโยคีก็เลยเสกนะคะทรายนะคะ กั้น อ่า กั้นกระแสคลื่น เอ่อ เขาเรียกว่านะ พระโยคีก็เลยเสกทรายนะคะ ขวางกลางคลื่นนะคะ เหมือนลูกปืนเลย หยิบ หยิบทรายขึ้นมาแล้วก็เสกนะคะ ยิงไปที่นางผีเสื้อสมุทรนะคะ ตรงนี้นะคะ เสกทราย เหมือนกับลูกปืนเลยยิงไปที่นางผีเสื้อสมุทรกะให้ตายเลยนะคะ นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยกลัวที่จะตายนะคะ บรรลัยก็แปลว่าตายเหมือนกันนะคะ จึงหนีหลบกลับไปในแม่น้ำในทะเลไปเลยนะคะ ด้วยความที่กลัวตายก็เลยหนีไป จบตอนเอ่อพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรเพียงเท่านี้นะคะ สรุปเลยก็คือพระโยคีนะมาขัดขวางไว้เสกทรายช่วยนะคะทำให้ พระอภัยมณีเนี่ยหนีรอดนะคะ นางผีเสื้อสมุทรมาได้ เอาล่ะ ชั่วโมงนี้จบเรียบร้อยแล้วสำหรับการถอดคำประพันธ์นะคะ แล้วก็ข้อสอบ o-net ที่ครูเตรียมมาให้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วก็อย่าลืมทำข้อสอบท้ายชั่วโมงด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ